สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด อุ๊บวิริยะ ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า สันดานเหี้ยๆแบบนี้ เดี๋ยวกูจะเปิดคลิปที่มันอัดเสียงกู ดูสิไอ้หน้าตัวเมีย มึงจะเห่าเก่งอีกไหม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เห็นด้วยครับ ความคิดเห็นถัดมาก็บอกว่า จัดเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นมันสองผัวเมีย พุ่งเป้ามาที่หมอปลา เลยอยากให้หมอปลาแจ้งความ จะได้เอาเครื่องดักฟังนั้น ไปเช็ค ตุ๊กติ๊กไร้สดเรื่องนี้ ใช่ เข้าไปดูมาแล้ว จัดเลยพี่อุ๊บ เอาที่พี่อุ๊บสบายใจ น้อมรับคำตัดสินของพี่อุ๊บเสมอค่ะ จัดมันเลย เขาบอกว่าเขากับแม่ หมอปลาพี่น้ำฟ้า ยังรักกันดี ไม่ได้ทะเลาะกัน อย่างที่สื่อพูด จริงเหรอแม่ หนูงงมาก ดาราพูด อุ๊บวิริยะได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มันตอแหล ความคิดเห็นถัดไป ได้บอกว่ากล้าตอแหลต่อหน้าทนาย หน้ากล้องด้วย พระเอกตีบทแตก นะคะเนี่ย ชอบแม่ฟาด สาแก่ใจอีช้อยนัก คันมืออยากดูดคลิปมาก ยิ่งกว่าวงการบันเทิงไหมล่ะ ตอแหลได้โล หน้าด้านสุดๆ จัดเลยแม่ อย่ารอค่ะ จัดหนักจัดเต็ม คนแบบนี้ต้องเจอของจริงเท่านั้น พี่อุ๊บพี่จะเก็บไว้ทำไม เรื่องคลิปเปิดเลย อยากดูมานานละ พี่อุ๊บไม่เปิดสักที สู้ๆค่ะพี่อุ๊บ หนูเชื่อว่า ฟ้ามีตา ใครทำอะไรไว้ มันจะดิ้นพรวดพราด เวรกรรมตามชาตินี้ล่ะค่ะ แค่นี้ก็เห็นแล้วว่า อาการธาตุแท้ฉุนเฉียว กำลังเริ่มออกอาการ ปล่อยเขาพวกติ่งให้งมงายคลั่งไคล้ สักวันจะจนใจเองค่ะ จัดมันเลยค่ะเจ๊คนเนรคุณคน ถ้ามันไม่มีอะไรปิดหรืออะไรผิด จะคิดอะไรมากกับ จี พี เอส ปูเสื่อรอแล้วค่ะพี่อุ๊บ เอาให้โลกรู้เลยค่ะ เขาไม่เคยเห็นคุณค่าและไว้หน้าพี่อุ๊บเลยค่ะ พี่จะไปเก็บไว้ทำไม แฉความจริงไปเลยค่ะ เบาได้เบา แต่ถ้าเบาไม่ได้ จัดให้หนักไปเลยค่ะ เปิดแหกหน้ามันเลยค่ะ คนเนรคุณ อย่าปล่อยให้ลอยนวลคนแบบนี้ ให้อภัยมันก็ยิ่งได้ใจค่ะคุณพี่ เล่นมันบ้าง เอาให้หนัก จัดให้คนรู้ไปเลยค่ะพี่อุ๊บ อย่าให้มันมาแว้งกัดฝ่ายเดียวค่ะ คนปิ้นป้อน หน้าด้าน เก่งสร้างเรื่อง ต้องตอกหน้ามันบ้าง ใจเย็นค่ะแม่ อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ อยู่แบบสวยๆ ยั่วๆ ชิวๆ ทำคลิป รับทรัพย์ได้เงินเยอะๆค่ะ แม่อย่าลดตัวลงไป ผมรอพี่อุ๊บเปิดเกมเสมอครับ ลองดูสักตั้งไปเลยครับ น้องเอาใจช่วยค่ะ คนแบบนี้ เลวจริงๆ ต้องจัดแถลงทุกวัน ดาราที่ดังๆ เขายังไม่ทำแบบนี้เลย พี่เห็นที่ข่าวอมรินทร์เมื่อกี้ไหมคะ เขายังไม่เลิกกัดพี่เลยค่ะ เกลียดจริงค่ะ ไม่ได้ยุนะคะ จังไรอับปีแบบนี้ อย่าปล่อยให้มีที่ยืนในสังคมเลยค่ะ พี่อุ๊บยืนหนึ่งข้างพี่เสมอ ส่งให้คุณหนุ่มโหนกระแสเลยค่ะคุณอุ๊บ อโหสิกรรมเถอะค่ะ หันหลังให้เขา แล้วธรรมชาติ จะจัดสรรเขาเอง ธาตุแท้ของคนมันปิดไม่มิดหรอกค่ะ เริ่มออกมาให้เห็นเรื่อยๆค่ะ ฟังแล้วขึ้น พี่อุ๊บโดนเต็มๆ เขาว่าพี่ยุแยงให้คนเขาผิดกัน ว่าพี่สอดอนกหลายหัว ว่าพี่อุ๊บเข้ามาหาผลประโยชน์ เมื่อเวลานั้นมาถึง จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ รักเจ๊นะคะ ผมฝากฟาดแรงๆ สักสิบ ฟาดแรงๆนะคะ เลยขีดจำกัดของความอดทนมาแล้ว จัดเลยคนแบบนี้เมตตาธรรม คงไม่เหมาะใช้ไม่ได้ผล ในเมื่อความด้านมันมากเกินไป จากนี้ไปตาต่อตาฟันต่อฟัน อยู่ไม่เป็นสุข สับให้ขาดอย่าให้เหลือซากเลย ยังจำภาพวันนั้นติดตาเลยค่ะ เพราะเกาะขอบเวทีอยู่วันที่ไปเดินแบบ ที่ตะวันนา ข้างห้างเดอะมอลล์บางกะปิ พี่อุ๊บ take care พวกเขาตลอด แม้กระทั่งซับเหงื่อให้เมียดารา และก็เอาทิชชู่นั้นซับหน้าตัวเองต่อ หนูแอบมอง หนูยังแอบชื่นชมพี่อุ๊บเลยค่ะ แต่วันนี้ดูการกระทำของพวกเขาสิ จัดค่ะพี่อุ๊บ จะทำให้ลิงนั้น ได้รู้ได้สำนึกค่ะ ชอบค่ะ เพราะพี่อุ๊บเป็นคนตรงๆ ตรงนี้ก็น่ารัก ตรงนี้ก็น่ารัก นับวันความเร็วระยำ ก็ยิ่งเปิดเผย จัดให้หนักเลยค่ะ อย่าให้มันมีที่ยืนเลยค่ะ เซฟตัวเองด้วยนะคะ เจอคนแบบนี้เหนื่อยแทนค่ะ มันดึงไปเป็นหมาก เล่นเกมต่อรองกับด็อกเตอร์ ให้โซเชียลกดดันด็อกเตอร์อีกที เพื่อให้กลับไปช่วยมัน นั่งฟังข่าวช่องอมรินทร์เมื่อกี้ เกือบกระโดดถีบหน้าจอเลย รอฟาดทีเดียวให้มันจมดินไปเลยค่ะ ปรึกษาทนาย ปรึกษาหมอปลาก่อนดีนะคะ เอาไว้สับแหลกๆดิ้นไม่หยุด ไม่รู้จะหาสิ่งใดๆมาเปรียบ กับคนคนนี้ดี คุณอุ๊บจัดมันสักทีปากดีนัก อย่าปล่อยไว้คนอื่นจะเอาเยี่ยงอย่าง คนเนรคุณคน แม่จัดเลยนะคะ หนูรอกระทืบซ้ำค่ะ เปิดข่าวเดี๋ยวนี้ เจอมันฟัง ไม่เคยจบ เปลี่ยนนี้ก่อน เพราะทนฟังมันตอแหลไม่ได้ ใจเย็นๆรอทุกอย่างพร้อม ค่อยจัดทีเดียวสะใจกว่า เพิ่งเคยเห็นวัวลืมตีนชัดๆ ก็ตอนนี้เอง แต่ก่อนเป็นคนบ้านนอกธรรมดาธรรมดา อะไรก็ได้ พอตอนนี้ มีคนช่วยเหลือขึ้นมาจากโคลนตม มีโอกาสหากิน มีเงิน มีคนรู้จักมาก แล้วไม่ต้องง้อใครแล้ว เลยแสดงนิสัยที่หยาบและแท้จริง ออกมาทุกวันเนรคุณคน ที่ช่วยระวังกรรมจะตามสนอง เดี๋ยวทุกอย่างจะกลายเป็นศูนย์ ต้องกลับไปอยู่ในโคลนตม เหมือนเดิมนะ รอให้มันเผยธาตุแท้ของมันออกมาก่อน ออกมาเยอะๆก่อนค่ะ ค่อยเผาทีหลัง ตอนจบ ใครทำอะไรไว้ ก็จะได้รับผลกรรมอันนั้น ฟ้ามีตาสวรรค์รับรู้ การให้ร้ายคนที่บริสุทธิ์ กรรมจะสนองอย่างรวดเร็ว กว่าใดๆ ปล่อยวางนะคะ ปล่อยไปตามกรรม อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับคนพาล ใจเย็นๆค่ะพี่อุ๊บ อย่าไปต่อล้อต่อความ กับคนแบบนี้เลยค่ะ มันเสียเวลาและอย่าให้ค่า กับคนเนรคุณเช่นนี้ค่ะ